เรามาดูหอย นี่ขาปูปูสะแหมอยู่ในนี้ มาออกกำลังกายที่สะพานหินนะคะ แล้วก็มาถ่ายทำวิวสวยๆเพื่อนๆได้ชม บรรยากาศยามเช้า เดี๋ยวพามาดูหอย หอยเต็มเลยไม่รู้หอยอะไรเนี่ย หอยเต็มเลย ดูกองกันเต็มเลย บรรยากาศดีมาก พระอาทิตย์กำลังขึ้น รอบรอบจะเป็นแบบนี้นะคะ บรรยากาศดียามเช้า มาเดินเล่นชมวิวแล้วก็มานั่งชิงช้าด้วย วันนี้เข้าสวนมาดูผักเหมือนเดิม ผักสลัดกำลังโตเลย เนี่ยกำลังโตเลย โตพ้น พ้นจากถ้วยบ้างแล้วนะคะ เมื่อกี้เรามา เมื่อกี้เก็บผักเคล เด็ดเอาใบล่างๆเขาจะเอาไปกิน เนี่ย เก็บผักเคลแล้วก็ผักสลัด เด็ดเอาใบล่างๆ นี่กำลังโตเลย ปลูกไว้ก็พอได้กินอยู่นะคะ พืชผักสวนครัวพื้นที่น้อยๆเราก็สามารถปลูกผักได้ ตัวนี้ก็เป็นถั่ว ถั่วก็กำลังแตกยอดออกมาใหม่ ได้กินไปหลายรอบแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยกำลังติดใหม่ ติดดอกติดยอด แตกยอดมาใหม่เต็มเลย ผักขะแยงที่ลงไว้วันก่อนก็ แตกยอดแล้วนี่ไง แตกยอดแตกราก ชำน้ำ <coughs> ชำน้ำไว้ นี่จะเป็น วอเตอร์เคสแตกรากแล้วเหมือนกัน ปลูกไว้ ปลูกไว้กิน ด้านล่างนี่ก็จะเป็นใบชะพู เรา เราตัดออกไปแจกเพื่อนบ้านวันก่อนก็ กำลังแตกขึ้นมาใหม่ ปลูกผักไว้แบบนี้พอได้กิน พอได้กินอยู่นะคะ ฝนก็ตกอยู่นะวันนี้ วันนี้จะออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอกด้วยวันนี้ โอ้ยมาลงมาแรง เดี๋ยวเข้าไปในครัว มืดเลยในครัว เก็บผักก่อน เก็บผักใส่ถุง จะเป็นผักสลัด ผักเคลอยู่นี่ ผักเคลอยู่ข้างล่าง เคลใบหยิก เดี๋ยวจะไปกิน ไปกินนอกบ้าน เดี๋ยวเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเตรียมตัว ออกไปข้างนอกนะคะออกไป เอาผัก เอาผักไปให้เพื่อนแล้วก็ ไปหาอะไรกินข้างนอก หุงข้าวไว้แล้วเดี๋ยวพอกลับเข้ามาแล้วก็ได้ซื้อกับข้าวเข้ามากินนะคะ เพราะวันนี้คงไม่ได้ทำกับข้าวแหละถ้าทำก็จะเป็นพรุ่งนี้ ดูท้องฟ้า ครึ้มๆถ้าฝนตกเราก็จะใส่เสื้อกันฝนออกไปก็ถือว่าเป็นการ ไปผจญภัยไปเที่ยว แล้วก็ได้ไปขากลับก็ได้ไปซื้อ ของเข้ามาในครัวด้วยนะคะน้ำตาลก็หมด น้ำตาลทรายหมด แล้วก็อะไรหมดอีกอะ น้ำปลา น้ำปลาน้ำตาลทราย แต่จะไปซื้อเครื่อง เครื่องเตรียมของที่จะขายพรุ่งนี้ด้วยนะคะคืนนี้แหละคืนนี้ก็ตื่นขึ้นมาเตรียมงานทำงาน เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวให้เจอกันใหม่ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ